ปีที่2 2563 เป็นปีที่โควิดระบาด พี่น้องจำทหารอียิปต์ VIP ที่เขาเข้ามาที่ระยองได้ไหมครับ รัฐมนตรีช่วยคนระยองอยู่กระทรวงอะไร สาธารณสุขใช่ไม่ใช่ แล้วปล่อยให้ทหารอียิปต์ BMP มาอยู่ในระยองได้อย่างไร ใครคุณไปยืนดูว่าใครที่เป็นคนตั้งกระทู้ในสภาถามรัฐมนตรีในสภาครับ โอเคมันเป็นงูเห่าไปแล้ว แต่คนที่สอนให้มันถามกระทู้ในสภาไม่ใช่ใครครับพี่ชายของผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศร แทบจะเขียนสคริปต์ให้คำต่อคำเลยให้งูเห่าไปถามให้เนี่ย ปี62เราก็ดูแลพี่น้องชาวระยอง ปี 2564 ผม